นี่ใส่แล้วหล่อไหมดูดูเข้ากับถังน้ำมันผมเลย เดี๋ยววันไหนผมแอบเมียใส่ oil แล้วผมจะมารีวิวให้ฟัง <coughs> สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่แอบเมียแต่ง <laughs> มีวัดอุณหภูมิ Oil Temp เขาเรียก Oil Temp ของ RR SR สี่ร้อย สีขาวกับ POSH สีทองแชมเปญ
อ่าอ่ายี่ห้อไงเดโทน่าอาร์อาร์
สีขาวราคาผมได้มา สามพันเก้าร้อย สีทองแชมเปญของ POSH ผมได้มา สองพันห้าร้อย
ชอบสีไหนครับ
สีต้องสีทองทองดิ
นะสีเนี่ยแชมเปญนะ
เออใช่
ได้อยู่นะ
แต่ผมใส่ของ POSH เพราะว่ามันเป็นสีทองแชมเปญมันเข้ากับถังดีอ่าแล้วก็ไม่ค่อยมีคนใส่ด้วย คนส่วนมากใส่ RR กัน ประโยชน์ของมันก็คือเอาไว้วัดอุณหภูมิความร้อนของน้ำมันเครื่องยนต์ว่ามีความร้อนเท่าไหร่ ก็ช่วยให้เรามองเห็นแล้วก็จะได้จอดพักได้อะบางทีดับกลางไฟแดงผมดับมารอบนึงแล้ว
เฮ้ยว่ามันขึ้นนะอุ้ยดิ่งดิ่งดิ่งแล้วดิ่งดิ่ง อุ้ยห้าสิบห้าสิบอุ้ยวิ่งปูดปูดปูดร้อนว่ะร้อนแล้ว
ถือว่าเป็นของจำเป็นไหมเหรอ ก็จำเป็นนะ ดูความร้อนค่าความร้อน แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
อุณหภูมิน้ำมันเครื่องมีความสำคัญมากพอสมควร เพราะถือว่ามีผลกระทบกับเครื่องยนต์โดยตรง หากอุณหภูมิน้ำมันเครื่องสูงจนเกินไป SR สี่ร้อย ซึ่งถ้าความร้อนขึ้นก็อาจจะทำให้รถดับได้ ทั้งนี้อุณหภูมิน้ำมันเครื่องจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของน้ำมันเครื่องที่ใช้ ซึ่งในตลาดน้ำมันเครื่องแยกเป็นหลายประเภท มีทั้งแบบทนความร้อนสูงที่อุณหภูมิสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนบางประเภทอุณหภูมิแค่ หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส ก็ทนไม่ไหวกลายสภาพเป็นน้ำก็มี โดยปกติอุณหภูมิน้ำมันเครื่องจะสูงต่ำไปในแนวทางเดียวกับอุณหภูมิของเครื่องยนต์ ซึ่งถ้าความร้อนขึ้น อุณหภูมิของน้ำมันเครื่องก็จะขึ้นตามไปด้วย ทั้งนี้ในสภาพการใช้งาน อุณหภูมิของน้ำมันเครื่องควรอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส ถ้าหากอุณหภูมิสูงไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ก็ควรทำให้เย็นลงก่อนจึงใช้งานเครื่องยนต์ต่อ สำหรับทางออกมักมีการใส่ oil cooler เข้าไปช่วยทำให้อุณหภูมิน้ำมันเครื่องไม่สูงเกินไป
ความร้อนมันจะขึ้นไหมถ้าเราขี่แช่
ก็มีส่วนแต่ว่าอยู่ที่การใช้น้ำมันเครื่องเบอร์น้ำมันเครื่องยี่ห้อทนความร้อนได้ขนาดไหนก็มีส่วนนะน้ำมันเครื่องนี่ช่วยได้เยอะเลยนะอันดับแรกเนี่ยยังไม่ต้องติด
น้ำมันเครื่องดี
oil ก็ได้ลองไปไล่น้ำมันเครื่องดูก่อน
ๆอืม
ไล่เบอร์ที่ใช่ก่อนน้ำมันเครื่องดีๆอาจจะลดความร้อนของเครื่องยนต์ได้เยอะเลย
แล้วคุณใช้อะไร
ได้ดานยังไม่ใช้อะไรเลย
อ๋อเพิ่งซื้อ
แต่ ดับเบิลยู แปดร้อย ใช้แอมซอยดีมากชอบมากเลยซื้อเป็นลังเลยอะ
Oil temp อืม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน หมุนออกอย่างนี้เลย
ใช่
ง่าย
ง่ายๆไม่มีอะไร
ๆอ๋อวัดความร้อน
ก็ เช็คดูก่อน ว่ามันขีดไหนวะ
คืออะไรอะเช็คยังไง
จะรู้ว่ามันความยาวมันเท่ากันไหม
ไอ้นี่ยาวกว่าไอ้
ไอ้สีแต่เงินยาวอะนะ
อืมแล้วมันจะไม่แทงไอ้นี่ใช่ไหม
ผมก็ทำการใส่มันลงไป เป็นเกลียวอ๋อพอตรงรุ่นอะไรก็ง่ายหมด สวยไหม
เฮ้ยสวยว่ะ
สวยละ มีประโยชน์
วัดความร้อนใช่ไหม
วัดอุณหภูมิความร้อนแต่ยี่ห้อเนี้ยสวยเหมือนกัน มัน เลขมันใหญ่นะแต่ว่าวงมันเล็ก
เออเลขมันใหญ่
อยู่ที่ความชอบ
มันดูไม่คลาสสิกมันเข้มเกินไปอะ
เออ
ทองแชมเปญมันเข้ากับรถมากกว่า
ใช่เพราะว่าพี่หนูคิดมาแล้ว
เออ เนี่ยมันจะเข้ากับรถมากกว่า
ก็เอาไปทองแชมเปญ
รถคนแก่ตรงเนี้ย
รถคนแก่ผมก็ซื้อสดอ้าว
อ่ะเก็บ
นี่ใส่แล้วหล่อไหมดูดูเข้ากับถังน้ำมันผมเลย เดี๋ยววันไหนผมแอบเมียใส่ออยแล้วผมจะมารีวิวให้ฟัง
แล้วถ้าสมมติมันร้อนเงี้ยมันขึ้นเท่าไหร่ถึงควรพักเหรอ
ร้อยยี่สิบกว่าพักแล้วเพราะว่านี่จะระเบิด
อะไรนะในวีไบถ่ายรูปรีวิวแล้วได้พอยเพิ่ม
เชื่อป่ะรอบที่แล้วรีวิวกันหลายอันอ่ะได้มาหกร้อยกว่าบาท
เหรอ
คนแม่งไปรีวิวเยอะ
ท้ายสั่นหน่อย
ฮะ
ท้ายสั่นหน่อย
หน้าก็สั่นยกหลังเลย
เออ